ชายหนุ่มอายุ 23 ปีผู้เป็นพี่ชายของนก เพื่อนเก่าของเธอที่ขาดการติดต่อไปกว่าเดือน ผู้ยื่นโทรศัพท์มือถือให้เธอดู ภาพถ่ายจากไอ้เข้าเก่าของนกปรากฏขึ้น เป็นภาพภูเขาสูงล้อมรอบหมู่บ้านหนึ่งที่ไม่มีชื่อ ผู้ชี้ไปที่บ้านไม้หลังหนึ่งในภาพ นั่นเป็นภาพสุดท้ายที่นกส่งมา เขากล่าวเสียงเรียก เธอบอกจะไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ไม่มีใครบอกว่าไปที่ไหน รู้แค่ว่ารถตู้พาเธอไปทางเหนือขึ้นไปบนเขา ผ่านหมู่บ้านที่ไม่มีในแผนที่เลยสักแห่ง เบนมองภาพนั้นอยู่นาน ภาพถ่ายขุ่นมัวเหมือนมีหมอกคลุมอยู่เบื้องหลัง แต่เธอกลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าขนลุก ฉันว่า ฉันเคยเห็นบ้านหลังนี้ในฝัน ฉันเดินผ่านมันด้วย ฉันจำลายประตูไม้ได้แม่นเลย ภูนิ่งไปชั่วครู่ก่อนพูดเบาๆ ฉันจะไปตามหานกแกไปด้วยไหม เบนไม่ตอบในทันที ความรู้สึกบางอย่างในอกเหมือนมีมือเย็นๆกำลังบีบไว้ แต่เธอก็พยักหน้าในที่สุด ไป วันต่อมาพวกเขาออกเดินทางพร้อมกับในเพื่อนของเบน ผู้พูดเก่งและเป็นคนเดียวที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี